ใช่ วันนี้พี่นัทมาช่วยเราทุกรอบเลย ถ้าไม่มีพี่นัทเราแพ้แน่ๆพี่เฟย์สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะพี่นัท ขอบคุณนะคะ พี่โดน นี่หนูวาดพี่โดนเอง โอ้แป๊บแป๊บแป๊บหนูลืม พี่พี่พร้อมดูพี่โดนกันหรือยัง แป๊บนะ แป๊บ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  แป๊บแป๊บโอ้ยเห็นแล้วหรือเปล่า แป๊บนะแป๊บนะ พี่โดนแป๊บนะพี่โดน นี่ทุกคนพร้อมดูพี่โดนหรือยัง แทมแทแทม แป๊บแป๊บพี่โดน โอ้ยพี่โดนเห็นแล้วแน่เลยอ่ะ โอเคอ่ะ เสร็จแล้วนี่คือพี่โดนนะทุกคน แต่แต่เดนแทนแทน พี่โดนเป็นไงสวยไหม เนี่ยหนูตั้งหนูตั้งใจวาดพี่โดนมากเลยนะเนี่ย แบบ แสงมันส่อง พี่โดนเป็นไงสวยไหม ไปดูใกล้ๆไหนวะ อันนี้หนูว่าเนี่ย พี่โดนน่ารักไหมสองเท้าด้วยนะเนี่ย เดิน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 พี่โดนต้องแคปแล้วพี่โดน เกรงใจจังว่าให้พี่นัท ว่าพี่นัทพี่โดนถ่ายรูปแล้วกับผลงานของน้องหลิน นี่เป็นไง พี่บอลลูนต่อให้ครั้งต่อไปเดี๋ยวหนูวาดพี่บอลลูนนะอันนี้หนูวาดพี่โดนก่อน น่ารักใช่ไหมหนูบอกแล้วพี่โดนว่าน่ารักมาก มีผมอยู่ เอ้ยน่ารักจะตาย โอ้ใช่แต่เรายังไม่รู้เลยว่าเต้นเพลงอะไรอ่ะ แป๊บแป๊บแป๊บ พี่มอสต่อไปหนูนี่ไงวันนี้วันนี้เป็นวันนี้เป็นพี่โดนพรุ่งนี้พรุ่งนี้เป็นพี่มอส แล้วก็พรุ่ง แล้วก็วันต่อไปก็เป็นพี่วอลลูนแล้วก็ไปเรื่อยๆแล้วก็ไปพี่พี่นัทไปทุกคน ต่อไปก็ใช่ต่อไปพี่มอส โอ้ยมาพี่ๆเราเต้นก่อนที่เราจะลงไลฟ์ดีกว่าแต่วันนี้หนูพี่โดนวันนี้หนูเตรียมมาแค่สองเพลงอะ แป๊บนะ หนูเตรียมเพลงนี้ จบ โหพี่แต่หนูบอกเลยว่าหนูปวดฉี่มาก